พระเจ้าร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะทุกสิ่งในโลกเป็นของพระองค์ และพระองค์จะประทานให้แก่ผู้อ้อนวอนพระองค์ด้วยจริงใจ พระเยซูเจ้าบอกเราว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า จงขอเถิด แล้วท่านจะได้รับ จงแสวงหาเถิด แล้วท่านจะพบ จงเคาะประตูเถิด แล้วเขาจะเปิดประตูรับท่าน เพราะคนที่ขอย่อมได้รับ คนที่แสวงหาย่อมพบ คนที่เคาะประตูย่อมมีผู้เปิดประตูให้ เงื่อนไขคือให้เราอยู่ต่อหน้าพระเจ้า ทั้งกายและใจของเรา ขอสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆแก่ร่างกายและวิญญาณเรา และเงื่อนไขที่สองคือ เนื่องจากพระเจ้า รักเรามากกว่าตัวเราเอง พระองค์อาจจะไม่ประทานสิ่งที่เราขอ แต่จะให้สิ่งที่จำเป็นแก่เรา ดังนั้นการขอของเรา การแสวงหาของเรา หรือการเคาะประตูของเราจึงไม่ไร้ผลเลย เราจึงน่าภูมิใจที่พระองค์ประทานสิ่งที่ดีกว่าที่เราขอ เราท่านมีเวลาเดินไปกับพระเจ้าทุกวันหรือไม่ หรือเราวิ่งเข้าหาพระเจ้า เฉพาะเมื่อมีความต้องการเท่านั้น พระองค์ไม่ใช่ตู้อัตโนมัติที่ใช้เหรียญหยอดเพื่อซื้ออาหารเครื่องดื่มนะ